ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Learn Lightning, your shortcut to brilliance.
สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Learn Lightning ช่องที่จะพาคุณพบกับเส้นทางทางลัดสู่ความยิ่งใหญ่ของความรู้ เราเข้ามาเพื่อเปิดประตูสู่โลกของความรู้ที่น่าตื่นตาตื่นใจ และน่าสนใจในวันนี้เอง Learn Lightning คือสถานที่ที่เราช่วยคุณค้นพบสาระสำคัญของหนังสือ ในเวลาไม่กี่นาที เราเชื่อในแนวคิดของ Your Shortcut to Brilliance หรือเส้นทางทางลัดสู่ความยิ่งใหญ่ ที่จะช่วยให้คุณได้รับความรู้และความเข้าใจโดยไม่ต้องใช้เวลาอย่างมาก ทุกความรู้ที่สำคัญก็อยู่ที่นี่ พวกเราเริ่มต้นในการสรุปและแชร์สาระสำคัญจากหนังสือ และแหล่งข้อมูลที่หลากหลาย เราขอเป็นเครื่องมือให้คุณสามารถรู้ความรู้สำคัญอย่างรวดเร็ว และอย่างสร้างสรรค์ ด้วย Learn Lightning คุณจะได้รับการสรุปที่ครอบคลุมและเข้าใจง่าย เพื่อเพิ่มความรู้ของคุณครับ สวัสดีครับ และยินดีต้อนรับสู่ podcast ครั้งใหม่ของเราวันนี้ ในสรุปของหนังสือ มหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดของโลก สอนวิธีคิด วิชาชีวิตที่ไม่มีในตำรา โดย Wei Shuing เราจะสำรวจและนำเสนอความรู้และแง่มุมสำคัญที่มาพร้อมกับหนังสือนี้ เหตุการณ์ตั้งแต่การพยายามและความยากลำบากในชีวิตถึงสิ่งสำคัญของความแข็งแกร่ง และคุณค่าของการอดทนในการประสบความสำเร็จในชีวิต หนังสือนี้สอนเราว่าความยากลำบากไม่ใช่สิ่งที่ควรหลีกเลี่ยง แต่เป็นทางที่จะนำพาเราสู่ความสำเร็จ ความแข็งแกร่งและคุณค่าของการอดทนเป็นเส้นทางสู่การประสบความสำเร็จ แนวคิดเหล่านี้เป็นคอมมิชเมนต์สำคัญของหนังสือ ซึ่งเราสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของเรา การอดทนมีความสำคัญในการเผชิญหน้ากับความท้าทายและข้อกังวลในชีวิต ความไม่อดทนในปัจจุบันอาจส่งผลต่ออนาคตของเรา ดังนั้นเราควรเริ่มทำการฝึกความอดทนให้เป็นสิ่งสำคัญในชีวิตของเรา ความมุ่งหาความรู้และการเรียนรู้ใหม่ๆ เป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้เราเติบโตและพัฒนาตนเอง การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนในชีวิตเป็นขั้นตอนสำคัญในการสร้างความสำเร็จ หากเราไม่รู้ว่าเราจะไปทางไหน เราจะยากที่จะติดตามและประสบความสำเร็จ เราไม่ควรรอโอกาสเพื่อเริ่มทำสิ่งที่เราต้องการ ควรทำในทันทีเมื่อเราเห็นโอกาส การระดมกำลังใจ และการตัดสินใจที่มั่นคงเป็นสิ่งสำคัญในความสำเร็จ เราควรเรียนรู้จากความล้มเหลว และใช้มันในการพัฒนาตัวเราเองและประสบความสำเร็จในอนาคต การมุ่งมั่นในวัตถุประสงค์และการกระทำเป็นปัจจัยสำคัญในความสำเร็จ การเชื่อในตัวเองและความมุ่งมั่นในการตามหาความสำเร็จเป็นที่สำคัญ เราต้องเชื่อว่าเรามีความสามารถในการประสบความสำเร็จและมุ่งมั่นที่จะดำเนินการไปตามเป้าหมายของเรา หนังสือนี้เน้นว่าความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นอย่างนิรันดร์ แต่มีรากฐานจากสิ่งเล็กๆ ในชีวิตประจำวัน เช่นการปลูกฝังนิสัยในการอ่าน หรือการสร้างนิสัยที่มุ่งมั่น แม้เราจะเริ่มจากสิ่งเล็กๆ แต่เราควรมุ่งหวังสิ่งใหญ่ในอนาคต การถามตนเอง ทำไมต้องทำสิ่งนี้ จะช่วยให้เราเห็นแนวคิดสำคัญในการมุ่งมั่นที่ถูกตั้งไว้ การเชื่อมต่อระหว่างเป้าหมายชีวิต และสิ่งที่เราทำในปัจจุบันมีความสัมพันธ์กัน แนวคิดของความสำเร็จนี้สอนให้เรามีทัศนคติบวกในการสร้างความสำเร็จ และการประสบความสำเร็จในชีวิตของเรา นอกจากนี้ ความมุ่งมั่นและการกระทำเป็นสิ่งสำคัญในความสำเร็จ ไม่ควรรอโอกาสเพื่อมาหาเรา แต่ควรทำทันทีเมื่อเราเห็นโอกาส การล้มเหลวไม่ควรถือเป็นสิ่งที่ผิด แต่ควรถือเป็นโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนาตัวเราเอง ที่แตกต่างที่สุดระหว่างคนที่ประสบความสำเร็จ และคนทั่วไปคือความมุ่งมั่นและความเชื่อในตัวเอง เชื่อว่าเรามีศักยภาพมากพอในการประสบความสำเร็จ และการที่จะควบคุมตัวเองเป็นสิ่งสำคัญในความสำเร็จ เราต้องเรียนรู้ที่จะควบคุมตัวเองและใช้สัมพันธ์ในทุกเรื่องในชีวิตของเราเพื่อประสบความสำเร็จ ด้วยข้อมูลจากหนังสือนี้ เรามีโอกาสที่จะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในทุกด้านของชีวิต และเราสามารถนำเรื่องเล็กเรื่องเล็กเหล่านี้มาเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้น ยุคแห่งความรู้สึกเราสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราให้ดีขึ้นได้ด้วยการปฏิบัติต่อคำแนะนำที่มีคุณค่าจากหนังสือนี้ หากคุณกำลังมองหาความปรับตัวและการเปลี่ยนแปลงในชีวิต หนังสือนี้จะเสนอแนวคิดที่มุ่งหวังและกระตุ้นความมุ่งมั่นในความสำเร็จ ขอบคุณที่ฟัง podcast ของเราวันนี้ และขอให้คุณมีวันที่เต็มไปด้วยความสำเร็จและความมุ่งมั่น ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่าน เราขอขอบคุณอย่างสุดซึ้งที่คุณมาเยือน Learn Lightning และร่วมเดินทางของความรู้กับเราครับ การเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุด และความรู้เป็นทรัพยากรที่มีค่าที่สุดที่คุณสามารถลงทุนได้ในชีวิตของคุณ และเรายินดีที่ได้มีส่วนร่วมในการเสริมสร้างความรู้ของคุณ อย่าลืมติดตามเราและกดแชร์และกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราในการสร้างความรู้และสาระสำคัญในอนาคตครับ ขอให้คุณมีความสุขและความสำเร็จในการเรียนรู้ของคุณ พร้อมกับ Learn Lightning อยู่เสมอ เป็นเพื่อนคุณในการสร้างประสบการณ์ที่น่าจดจำและการเติบโตที่น่าพึงพอใจ หากคุณมีคำถามหรือความคิดเห็นใด ๆ โปรดแสดงในกล่องความเห็นด้านล่าง และอย่าลังเลที่จะแบ่งปันความรู้และความเห็นของคุณกับเราครับ ขอขอบคุณอีกครั้ง และขอให้คุณมีวันที่เต็มไปด้วยความรู้และความสำเร็จ ความยิ่งใหญ่ในการเรียนรู้ ขอบคุณและสวัสดีครับ